อันนั้นเฮาก็เฮ็ดไปจังอันนี้เด้ เออ
ถ้าเบิ่งตู้กล้องอะ ไปเบิ่ง
สวัสดีจ้า มื้อนี้มากู่แก้วค่ะ บูชาดอกไม้ ยายอ้อยพารวย มาบูชาดอกไม้ กราบไหว้ปู่ แล้ว สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ขอกุศลผลบุญเด้อค่ะ ผู้ใดเบิ่งยายอ้อยพารวยก็มีโชคมีลาภปรารถนาค่ะ กุศลผลบุญ
มีหมวกด้วย
วันนี้มาที่กู่แก้ว แก้วกู่ สาธุ สาธุ เถินกันเด้อค่ะเด้อ ได้กราบได้ไหว้ปู่แล้ว สาธุ สาธุ ไปนำกันเด้อค่ะเด้อ ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมีเด้อ ปู่เอ้ย สาธุ สาธุ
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 สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ปู่เอ้ย ลูกหลานขอเพิ่งบุญบารมีเด้อ ยายอ้อยพารวย มะนาว นี่มากู่แก้วค่ะ มาแก้วกู่ ยายอ้อยพารวยมาแก้วกู่ สาธุ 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 ผู้ใดเบิ่งยายอ้อยพารวยก็มีโชคมีลาภวาสนาไปนำกันเด้อจ้ะ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย มีแต่สิ่งดีๆ งามๆ ขอกุศลผลบุญ สาธุ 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 มื้อนี้ยายอ้อยพารวยพามาเอาบุญกุศลผลบุญเด้อ หนุนนำค้ำชู ใครดูยายอ้อยพารวยก็สุขภาพแข็งแรง ถูกหวยรวยเบอร์ ร่ำร่ำรวยรวย สุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ สาธุ สาธุ ขอให้คนนิยมชมชอบเด้อปู่เอ้ย ยูทูบก็ขอให้คนติดตามหลายๆ
มองกล้องเปรม นู่นมองว่าปู่
สาธุ สาธุ มื้อนี้มากู่แก้ว กู่แก้วกู่เนาะ ใครดูยายอ้อยพารวยก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์ สาธุ สาธุ ไปลูกไป สาธุเด้อ ลูกหลานสุขภาพแข็งแรง ผู้ใดเบิ่งยายอ้อยพารวยก็ให้โชคให้ลาภ เจริญก้าวหน้า รุ่งเรือง รุ่งเรือง มะนาวชุดเดียว เร็วๆ เอาชุดเดียว ยายอ้อย เอามะนาวเอาชุดเดียว เออ โอเค เอาอันไหนคะ จ้ะ เอาอันไหนคะ เออ เอาไม่เป็นไร เอา จ้ะ จ้ะ โอ้ สาธุ สาธุ ขอให้สุขภาพแข็งแรง
มาส่งผัว ผัวก็
นะครับ นะครับ
จ้ะ
แม่
จ้ะ แม่ นี่ยายอ้อยพารวย มากราบไหว้ปู่
เป็นผัวเพิ่นนี่
จ้ะ
นี่เป็นปราสาทตินี่
แม่ครับ
มีบันไดขึ้น เอาคน
แม่ครับ
จ้ะ สาธุ สาธุ
แม่ครับ ขอเล่นอาหารปลา
สาธุ สาธุ
จำลองหน่อย
สาธุเด้อ ขอให้ลูกหลานสุขภาพแข็งแรง อยู่รอดปลอดภัย มื้อนี้ยายอ้อยพารวยได้มาแก้วกู่ตัวเนาะ แก้วกู่มากราบมาไหว้ ขอเพิ่งบุญบารมี มากับแม่วัน ขอให้สุขภาพแข็งแรง สาธุ สาธุ
แม่ครับ อาหารปลา
จ้า สาธุ สาธุ พุ่น
นี่เอาอาหาร
โอ้ย พากันย่างบึนบึน โอ้ ดีดีดี สาธุ สาธุ จ้า สาธุ
น้องมะนาวร้อนไหม อาบน้ำไหม
ไม่อาบ
อ้าว ตอบเสียงดังง่วงนอนยัง
ห่มมาห่มแล้ว
เอาหมวกเจ้าของ
มาเด้อลูกเด้อ นางนะ
มาเถอะนะ
มา
ไปลูก
ไปซื้อยาบัดนี้
มานี่ เอานี่มา เอาธูปมาให้ยาย ไปซื้อยาบัดนี้
มาผัดไปเอาลอตเตอรี่แล้ววันที่หนึ่งมาหนองคายเลยเนาะ
แม่จะหาปลาแล้วอ่ะ อะไร
ยายอ้อยพารวยขอโชคขอราบเฮ็ดยูทูบไก่คนนิยมชมสอบเด้อ <laughs> อยู่รอดปลอดภัย เจริญรุ่งเรื่องรุ่งเรื่องสาธุสาธุ
นี่ละเนาะเขาไปลงอันนั้นเขาตอนนั้นน่ะเขาถ่ายไป
จุดแก้วกูเด้อค่ะเด้อนี่ ติดตามยายอ้อยพารวยสิมีบุญวาสนา
ป้าถึงจะหมด
โชคลาภ
หลายเนาะ
แก้วแหวนเงินทอง มีบุญกุศลผลบุญ ใครดูยายอ้อยพารวยก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง
เล่นตามหนูสวย
อยู่รอดปลอดภัยร่ำรวยเงินทอง
46 พศ46
ชีวิตยั่งยืน
47 48 49 60 61
มาสีเดือนมาโอ้สี
ของ
62
เดือน
63
แม่คะเสียงก็ โอ้ย
5 6 7 8 ปีแล้ว
สาธุสาธุสาธุไปด้วยกันค่ะสาธุไปด้วยกัน
ไม่รู้
สาธุ
สาธุไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
สาธุพุทโธพุทโธ
มากันหนู
สาธุไปน้ำกัน
น่ากลัวน่ากลัว
พุ่นหัวเพิ่น
สาธุไปน้ำกันสาธุไปน้ำกัน
แต่ว่าอาทิตย์มันอีหยัง มันอันที่ไข่น้ำถูกเนาะ มันมีคนไปขับ แต่นี่อย่างนี้
คุดยักษ์อีหยังอีหยังเอิ้น
อยากเป็นพัน
น้ำมันนี่เลยไปกั้นน้ำไว้
เออนอนกัน
ตัวนี้เลยนอนกันน้ำ
นอนกันน้ำนอนกันน้ำ
อยากนอนกันน้ำ
ยักกันน้ำไว้
บ่ให้น้ำไหลมานะ
บัดนี้ก็ บัดนี้อันนี้ก็มาโปะปักตัวลูกอันนั้นไข่นั่น
สาธุสาธุ
เห็นแต่ว่าอาทิตย์
ปั่นดีโอ้เก่งสิเนาะ
แม่น
ปั่นเอาหมดเนี่ย
แม่น
มันสูงสั่นเนี่ยฉันได้จะเฮ็ดขึ้นไปได้ค่ะ
แต่กี้ยังบ่มีนางร้าน
นางร้านสิมันใหม่หลายอยู่ดิ
เก่งคักเนาะ
แต่กี้ยังบ่มีนางร้านเลย
แล้วเรา
กดไลค์กดแชร์ให้ยายอ้อยพารวยด้วยนะคะเด้อกดติดตามให้ยายอ้อยพารวยเพื่อได้กดติดตามสุขภาพแข็งแรง มีโชคลาภมีวาสนา อยู่เย็นเป็นสุขถูกหวยรวยเบอร์ร่ำรวยร่ำรวย
ซอแววออกมา
สาธุ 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 เคยดูยายอ้อยพารวย ดูนำกันเด้อค่ะเด้อ สุขภาพแข็งแรง รอดปลอดภัย เจริญรุ่งเรือง ผู้ใดเห็น ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ
จักว่ามานำกัน บ่ถ่ายนำกัน บ่เอิ้น เจ้าอยู่ไสคือบ่มาถ่ายยืนนำบ่ว่าเนาะ
เอ้า เขาบ่ได้บอกเพิ่นถ่ายเนาะ
เป็นหยังบ่เอา เป็นหยังจ้า เป็นหยัง
สวัสดีจ้า ขายดีบ่เนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยายอ้อยพารวยค่ะ
จ้า พอได้ขายอยู่
ค่ะ พอได้ขายอยู่เนาะ
มาจากไสเนาะ
จากไชยวานค่ะ
จ้า จ้า มาเที่ยวเหรอคะ
ค่ะ มาเที่ยวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มาเที่ยวค่ะ
เป็นไงสถานที่ท่องเที่ยว
ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวก็ เข้าไปก็ดีดี บรรยากาศก็ได้ทำบุญ ค่ะ ได้เอาให้อาหารปลา
ค่ะ
จ้า จ้า ติดตาม
ติดตาม
จ้า ติดตามให้เด้อจ้า จ้า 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 อีกเดี๋ยวสิว่า
จ้า
แม่เอามาอยู่
จ้า คนเดียว สวัสดีจ้า
แม่มามีอยู่จ้า
เดี๋ยวเอาไปให้หลานนะแม่นะ โอ้ย จะได้จังตาแดง กระเป๋าสมบัติ ไปมันไปซื้อไอติม
จ้า จ้า เอฟซีเนาะ โอ้ย บาท จ้า จ้า เออ เด็ก ยายอ้อยพารวยค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามยายอ้อย ติดตามยายอ้อยพารวยเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดติดตามยายอ้อยพารวยก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ จ้า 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 โอ้ ดีเนาะ ได้ขาย ได้สิได้มาหา
จ้า
จ้า จ้า
กลับหน้ามาเที่ยวใหม่นะคะ
จ้า มาเที่ยวใหม่จะมาหานะ ยายอ้อยพารวยเด้อ
จ้า จ้า ติดตามค่ะ ติดตาม
จ้า ติดตามจ้า
จ้า เอฟซี เอฟซี
จ้า จ้า มากับปู่
จ้า จ้า อยู่ข้างใน
จ้า นี่มา
รถตู้ป่ะจ้า
จ้า รถตู้ค่ะ สาธุ สาธุไปนำกันเด้อค่ะเด้อ จ้า สาธุไปด้วยกันค่ะ